ในโลกที่ดูวุ่นวาย หลายคนหาความสุขในชีวิตได้ยากขึ้น แต่คุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตให้ช้าลง คุณจะมีความสุขได้มากกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ ความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของเรา นั่นก็คือการใช้ชีวิตให้ช้าลง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่ก็มีหลายคนที่ทำไม่ได้ หลายคนอาจคิดว่าการใช้ชีวิตช้าลงเป็นการเสียเวลา แต่จริงๆแล้วมันเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเพิ่มความสุขให้กับชีวิตของคุณได้ค่ะ ชีวิตที่เร่งรีบจะทำให้คุณหมดพลัง เพราะในยุคปัจจุบันเราจะถูกห้อมล้อมด้วยความเร่งรีบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิต การเรียน หรือแม้กระทั่งการพักผ่อน เรามักจะมุ่งเน้นไปที่ทำให้มันเร็ว ทำให้มันได้ผลลัพธ์ไวที่สุด แต่ในความเป็นจริง ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ อาจจะทำให้คุณหมดพลัง ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณเหนื่อยล้า และคุณก็จะขาดความสุขในระยะยาว คุณเคยสังเกตไหมล่ะคะว่า ทำไมรุ่นพ่อแม่ของเรา ถึงได้ดูท่านมีความสุขมากกว่าพวกเรามาก นั่นเป็นเพราะในช่วงวัยของท่าน ท่านใช้ชีวิตที่มันช้าอยู่ ใช้ชีวิตที่มันช้าลง เพราะปัจจุบัน โลกมันเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เราทุกคนจะต้องใช้ชีวิตด้วยการแข่งแย่งแข่งขัน มันเลยทำให้ชีวิตขาดความสุข แต่วิธีการหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตคนเรามีความสุขได้ นั่นก็คือใช้ชีวิตให้สงบ ใช้ชีวิตให้มีความหมาย ใช้ชีวิตให้ช้าลงค่ะ และยิ่งคุณรู้เร็วก็จะยิ่งดี ถ้าตอนนี้คุณเริ่มที่จะมั่นคง เริ่มมีครอบครัว เริ่มที่กำลังจะคิดวางแผนชีวิต อย่ารอให้แก่นะคะ คุณต้องใช้เวลาช่วงนี้เลย เพื่อที่จะใช้ชีวิตของคุณ ตอนที่คุณยังมีกำลังที่จะทำชีวิตและสร้างชีวิตของคุณได้อยู่ค่ะ เราลองมาเริ่มด้วยการทบทวนชีวิตกันดีกว่าไหมคะ วัตถุนิยมมักจะบอกว่าหากเรามีข้าวของราคาแพง มีของหรูหรา มีสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกในชีวิต จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมคะ ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งของ สังคมจะบอกให้คุณต้องใช้เงิน คุณจะได้รับการยอมรับก็ต่อเมื่อคุณมีสิ่งที่เป็นสิ่งที่คนอื่นเขามองว่ามันดี มีรถหรู มีมือถือรุ่นใหม่ มีกุญแจสู่ความสำเร็จมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่คุณมีสิ่งของที่ดีราคาแพงเหล่านั้น มันไม่ได้เติมเต็มความสุขในชีวิตที่แท้จริงค่ะ มันเป็นเพียงสังคมทุนนิยม แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกอึดอัด คุณเครียด และการใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบนี้ คุณไม่จำเป็นต้องตามเกมนี้อีกต่อไปค่ะ จริงๆแล้ว คุณถึงวัยที่จะเริ่มที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง คุณออกจากวงจรชีวิตที่คุณไม่ชอบได้ คุณลองใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ มีหลายคนนะคะ ที่เขาไม่ต้องรอจนอายุ 60 หรือจนแก่ เขาตัดสินใจที่จะลองใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตในแบบที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตจริงๆ คนบางคนยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง เพื่อไปใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ใช้ชีวิตอยู่ในแบบที่ตัวเองได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องมัวกังวลกับชีวิตที่มีข้าวของมากมาย ไม่ต้องเสียเวลาจัดการกับสิ่งหรูหราในชีวิต ไม่ต้องเสียเวลากับการหาสิ่งต่างๆเพื่อไปอวดใคร ยิ่งคุณลดความอยากในชีวิตลง ชีวิตของคุณกลับมีความมั่นคงและสงบมากขึ้น หลายคนก็ยังคงที่จะติดกับอยู่กับวังวนนี้ ยังไม่สามารถที่จะออกจากชีวิตตรงนั้นได้ นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ค้นหาชีวิต และยังไม่สร้างชีวิตจากสิ่งที่คุณควรทำอย่างแท้จริง คุณยังตกเป็นทาสชีวิต คุณยังตกเป็นทาสของเงิน คุณยังหลงไปกับกระแสความบริโภค แต่ความสุขที่แท้จริง มันอยู่ที่ประสบการณ์ อยู่ที่ความสัมพันธ์ในครอบครัว อยู่ที่การใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วคุณจะมีความสุขให้มากขึ้น ลองมาดูวิธีการที่คุณจะใช้ชีวิตในโลกที่เรียบง่าย ได้อย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 คนรอบข้างจะมองว่าคุณแปลก ถ้าเกิดคุณแยกตัวออกจากสังคมไปอยู่ในชีวิตที่สงบสุข คนต่างๆจะมองว่าคุณเป็น introvert เขาอาจจะมองว่าคุณแปลกไปแล้ว แต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆคุณมีความสุขมากแค่ไหน กับการที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ได้ดื่มกาแฟในตอนเช้าอย่างช้าๆ ได้ทำสวน ได้อ่านหนังสือ ฟังเสียงนกร้อง สนุกกับการอ่านหนังสือเล่มโปรด โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของเวลา การใช้ชีวิตช้าลงจะทำให้คุณมีความสุขอย่างไรได้บ้าง นั่นก็คือข้อที่ 1 คุณจะลดความเครียด เมื่อคุณให้เวลากับตัวเอง คุณจะไม่กดดันตัวเองมากเกินไป ระดับความเครียดของคุณจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ข้อที่ 2 คุณต้องเพิ่มความสุขในชีวิตประจำวัน การที่คุณใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว จะช่วยเพิ่มความสุขได้มากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับการปลูกผัก อยู่กับการนั่งชมพระอาทิตย์ตก ข้อที่ 3 เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับตัวเองพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ช่วงเวลาที่คุณคิดช้าลง ช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิต จะเป็นช่วงเวลาที่สมองของคุณได้พักผ่อน สมองเป็นพื้นฐานสำคัญของความคิด ถ้าคุณให้เขาได้พัก หลังจากนั้นเขาจะสร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียที่ดีให้กับคุณค่ะ ข้อที่ 4 เมื่อคุณใช้เวลาฟังและพูดคุยกับคนรอบข้างอย่างเต็มที่ คุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้นค่ะ วิธีเริ่มต้นใช้ชีวิตให้ช้าลง เราจะทำยังไงได้บ้าง ข้อที่ 1 ฝึกทำสมาธิหรือฝึกการหายใจ คุณเริ่มต้นวันด้วยการหายใจลึกๆ ใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการทำสมาธิ คุณจะพบว่าจิตใจของคุณสงบมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 จัดลำดับความสำคัญ ลองถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้สำคัญจริงๆหรือเปล่า เพราะถ้าหากไม่สำคัญ คุณอาจจะลดเวลาไปใช้กับมันลงก็ได้ค่ะ ข้อที่ 3 ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ ทุกๆวันอยากให้คุณลองนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณอยากจะขอบคุณ อย่างเช่นวันนี้คุณได้กินอาหารอร่อย วันนี้อากาศดีไม่ร้อนมากจนเกินไป วันนี้คุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่ให้คำแนะนำคุณ แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยที่คุณนึกได้ คุณลองขอบคุณให้ได้อย่างน้อยวันละ3เรื่อง ข้อที่ 4 ลดการใช้โซเชียลมีเดีย การที่คุณเข้าไปไถฟีดเพื่อดูเรื่องราวต่างๆในชีวิตของผู้อื่น หรือดูซีรีส์ หรือดูในสิ่งที่ไร้สาระ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเกิดความเครียด ถ้าคุณลดลงบ้าง กำหนดเวลาที่จะใช้งานวันหนึ่งไม่ให้มากจนเกินไป และใช้เวลากับการพัฒนาตนเองให้มากขึ้น ชีวิตของคุณจะดีขึ้น 100% เลยค่ะ ข้อที่ 5 คุณต้องสนุกกับการทำกิจกรรมเล็กๆ ทำในสิ่งที่คุณรัก อาจจะเป็นเรื่องของการทำสวน การปลูกต้นไม้ การวาดรูป การออกกำลังกาย การทำอาหาร จงทำในสิ่งที่คุณรู้สึกมีความสุขและเพลิดเพลินอยู่กับปัจจุบันนะคะ คุณจะเห็นได้ว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตที่เรียบง่ายเกิดขึ้นได้จากตัวคุณ มีเพื่อนของครูเก๋คนหนึ่ง เขาเคยทำงานในเมืองใหญ่ เขาอยู่ที่เมืองหลวงอยู่ที่กรุงเทพมานาน ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ กดดัน จนกระทั่งวันหนึ่งครูเก๋มีโอกาสได้กลับบ้านช่วงปีใหม่และได้เจอเขา ได้พบว่าเขาตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในทุกๆวันตื่นมาชงกาแฟ ฟังเสียงนกร้อง ปลูกผักออร์แกนิก ทำสวน แล้วก็ขายผักอยู่ที่บ้าน เขาพบว่าชีวิตของเขามีความสุขที่แท้จริงจากการได้ดูแลคนที่เขารัก ได้ทำสิ่งเล็กๆ มันทำให้หัวใจของเธอมีความสุขและสงบมากขึ้น ครูเก๋เองมองเห็นจากสีหน้าของเพื่อนแล้ว ก็เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง ใบหน้าแววตา มันส่งออกได้นะคะว่ามีความสุขจากภายในมันเป็นยังไง เขาไม่ได้ดูเครียดเหมือนครั้งก่อนที่ครูเก๋ได้เจอเขาในโอกาสที่ผ่านๆมา แล้วคุณล่ะคะ คุณยังอยากจะใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ที่มันแค่ให้ความสุขกับคุณในระยะสั้น การส่งผลกระทบในระยะสั้นไม่ได้สร้างความสุขที่แท้จริง แต่การใช้ชีวิตที่ช้าลงจะส่งผลต่อความสุขระยะยาว คุณลองให้ตัวเองมีโอกาสได้สัมผัสกับความสุขในปัจจุบันบ้าง ใส่ใจกับสิ่งรอบตัวให้มากขึ้นบ้าง แล้วคุณจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลจากตัวของคุณเลยค่ะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดแชร์ไว้ฟัง หรือกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้นะคะ และถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ครูเก๋จะลงคลิปดีๆแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันเอาไว้ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามนะคะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไร แบ่งปันความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ